สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมการแพทย์นะครับที่จะมีการตั้งเป้าไทยนะครับเป็นฐานการผลิตเวชภัณฑ์จากกัญชาทางการแพทย์ระดับ World Class ซึ่งที่มีนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยได้เป็นหัวเรือใหญ่ในการที่จะผลักดันในด้านนี้ด้วยครับในส่วนของทางด้านกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับที่จะมีการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเตรียมบุคลากรทางการตลาดนะครับที่จะมีการดันตลาดผลไม้พรีเมียมสู่ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้และในส่วนของทางด้านของกรมอนามัยนะครับที่มีการแนะหนึ่งร้อยสี่สิบสถาบันการศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครในการเปิดภาคเรียนออนไซต์นะครับที่จะมีให้มีการปฏิบัติตามเจ็ดมาตรการอย่างเข้มข้นทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับที่จะมาชี้ระบบในการยืนยันตัวตนก่อนใช้บริการอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ป้องกันการสวมสิทธิ์นะครับเบิกจ่ายอย่างรวดเร็วในส่วนของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์นะครับเปิดเผยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับที่ทางด้านของกรมการแพทย์และกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีการจัดการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาทางการแพทย์ให้สอดคล้องกับนโยบายของนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในการนำกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ไปจนถึงในการพัฒนานะครับให้มีการเป็นพืชเศรษฐกิจซึ่งที่ผ่านมานะครับก็มีความคืบหน้าแบบเป็นรูปธรรมอย่างหลายด้านทั้งทางการเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์ทั่วประเทศไปจนถึงการอนุญาตให้ประชาชนผลิตและนำไปใช้ในการเพิ่มมูลค่าในผลิตภัณฑ์ซึ่งในช่วงของปีที่ผ่านมานะครับมูลค่าของสินค้าที่เกี่ยวกับการปลูกกัญชานะครับมีสูงถึง เจ็ดพัน ล้านบาททั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เร่งเดินหน้านโยบายสำคัญโดยเฉพาะทางการให้ประเทศไทยนะครับเป็นฮับทางการแพทย์และกัญชาทางการแพทย์ซึ่งจำเป็นนะครับที่จะต้องอาศัยความร่วมมือทางด้านของนานาชาตินะครับประเทศไทยนะครับก็มีเป้าหมายในการจะเป็นฐานในการผลิตจากกัญชาและในส่วนของคุณภาพของสินค้าต้องได้รับการยินยอมนะครับจากระดับโลกนะครับต้องเป็น World Class นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังยังหวังให้กัญชาจากทีมแพทย์ไทยนะครับหรือว่าของไทยนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยพลิกฟื้นครับธุรกิจอุตสาหกรรมทางการท่องเที่ยวไปจนถึงนะครับการช่วยแก้ปัญหานะครับปากท้องของพี่น้องประชาชน อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังการลงนามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับได้รับเกียรติจากนายอนุทินมาเป็นประธานในการเปิดงานโดยทางประเทศไทยนะครับจะได้รับทิศทางในการมอบทิศทางและนโยบายเกี่ยวกับทางกัญชาทางการแพทย์ของประเทศไทยทั้งในเรื่องของการแพทย์และเศรษฐกิจนอกจากนี้นะครับยังมีนักวิจัยไทยนะครับในระดับนานาชาติมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้กัญชาทางการแพทย์เพื่อรักษาอาการป่วยในประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้เชี่ยวชาญทางด้านกัญชาทางการแพทย์จากประเทศแคนาดา แล้วก็ในส่วนของผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี แล้วก็ในส่วนของสถาบันประสาทวิทยา และในหนึ่งของสถาบันโรคผิวหนังเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังนับตั้งแต่ทางกระทรวงเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาทางการแพทย์แล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมั่นใจนะครับว่าได้มาถูกทางนะครับที่เป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ยได้รับผลประโยชน์มากที่สุด ที่มีการผ่านแล้วก็มียอดการเข้าไปใช้บริการทางการแพทย์นะครับในแผนกัญชาทางการแพทย์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และให้ในทุกๆวันนี้นะครับมีการขออนุญาตนำกัญชาทางการแพทย์ไปใช้ในผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าสะท้อนถึงความตื่นตัวของภาคประชาชนนะครับที่มีต่อกัญชาทางการแพทย์ ภาพลักษณ์ของกัญชาทางการแพทย์ที่เปลี่ยนไป คนไทยเข้าใจประโยชน์และพืชชนิดนี้มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือประเทศไทยนะครับเรานะครับมีศูนย์วิจัยทาง เรามีศูนย์วิจัยกัญชาทางการแพทย์ระดับประเทศ ที่ร่วมกันกับภาคเอกชน รัฐบาล และในกลุ่มของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกัญชาทางการแพทย์ จึงถึงเวลาแล้วนะครับที่เรานะครับ จะต้องแสดงศักยภาพของประเทศไทยที่พร้อมเป็นแหล่งความรู้ทางด้านการวิจัยและการสกัด และเป็นฐานในการผลิตพัฒนายากัญชาระดับโลกให้กับนานาชาติได้เห็นความพร้อมของประเทศไทย ซึ่งมีการช่วยผลักดันให้กับกัญชาทางการแพทย์ของประเทศไทย กลายเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวและนักลงทุนนะครับเข้ามาในประเทศที่เป็นในส่วนของแนวทางในการกระตุ้นเศรษฐกิจของนายอนุทินชาญวีรกูลต่อไปด้วยนั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับคุณฟังกัญชานี่เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ซึ่งเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเราต้องนำมาใช้ให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการรักษาโรคเลย หรือว่าการมาเป็นในภาคของอุตสาหกรรมทางด้านการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่มีเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับที่มีส่วนผสมของกัญชา เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าต่อไปให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับที่มีการจัดเตรียมสัมมนาสินค้าผลไม้พรีเมียมบุกตลาดญี่ปุ่นนะครับและเกาหลีใต้เตรียมความพร้อมผู้ประกอบการไทยนะครับสร้างโอกาสในการส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศ ด้านนายสุด้านนายสุสิทธิ์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับเปิดเผยนะครับว่าจากนโยบายของรองรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่มีการเห็นถึงความสำคัญของสินค้าผลไม้ไทยและได้มีการออกตรานะครับการบริการการจัดการผลไม้ไทยเชิงรุกทั้งทั้งหมด สิบเจ็ด มาตรการที่มีการเกี่ยวข้องนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลราคานะครับผลไม้ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงเพื่อให้มีความเสถียรภาพและเป็นธรรมนะครับแก่เกษตรกรผู้ปลูกผลไม้รวมไปถึงนะครับผู้ประกอบการนะครับส่งออกนะครับได้เตรียมความพร้อมในการจัดส่งผลไม้เพื่อส่งออกไปยังล่วงหน้านะครับแบบครบวงจรซึ่งหนึ่งในมาตรการดังกล่าวนะครับนั่นก็คือการอบรมนะครับให้ความรู้ผู้ประกอบการไทยและเกษตรกรผลไม้สินค้าต่างๆนะครับให้เข้าใจถึงการส่งออกผลไม้ไปยังตลาดต่างประเทศ รวมไปถึงนะครับการที่จะมีเซลแมนนะครับแต่ละจังหวัดและในส่วนของทีมเซลแมนของประเทศนะครับช่วยระบายผลไม้ของชาวเกษตรกรทั้งในประเทศและต่างประเทศนั่นเองทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับโดยสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณประเทศญี่ปุ่นและในส่วนของประเทศเกาหลีใต้นะครับร่วมกันในการกำหนดในการจัดงานสินค้าผลไม้ไทยบุกตลาดญี่ปุ่นและเกาหลีผ่านระบบออนไลน์นะครับในช่วงของวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้ซึ่งการจัดสัมมนาในครั้งนี้นะครับได้รับเกียรติจากผู้นำเข้าผลไม้นะครับรายใหญ่ทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็ในส่วนของเกาหลีใต้เข้ามาร่วมบรรยายในครั้งนี้อีกด้วยเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในการภาพรวมในการนำเข้าของผลไม้นะครับของตลาดประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้พร้อมทั้งให้ความต้องการและโอกาสต่างๆนะครับที่จะมีการส่งออกนะครับเข้าสู่ตลาดดังกล่าวเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการไทยและเกษตรกรไทยที่มีสินค้าผลไม้นะครับในส่วนของการส่งออกดังกล่าวเนี่ยไปยังประเทศปลายทางนั่นเองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังสินค้าผลไม้นะครับถือว่าเป็นสินค้าเป้าหมายในการส่งออกและทำรายได้ให้กับประเทศนะครับโดยในช่วงของปีที่ผ่านมานะครับยอดของการส่งออกผลไม้ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้สดหรือว่าผลไม้แปรรูปมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับขยายตัวร้อยละ ห้าสิบสองจุดสองแปด โดยตั้งเป้านะครับส่งออกนะครับทั้งปีนะครับจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับโดยจะขยายตัวกว่าอีกร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และผลไม้ยอดฮิตนั่นก็คือนะครับมะม่วงกล้วยทุเรียนและมังคุดนั่นเองนอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังการจัดสัมมนาครั้งนี้นะครับจะมีขึ้นในช่วงของวันที่ เก้า พฤศจิกายนทางกรมนะครับยังมีแผนในการส่งเสริมการส่งออกผลไม้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมการเจรจาจับคู่ซื้อขายนะครับผลไม้ทางระบบออนไลน์และการจัดงานส่งเสริมการบริโภคผลไม้ระดับนานาชาติในรูปแบบไฮบริดและในส่วนของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทยในห้างสรรพสินค้าและในตลาดสำคัญในประเทศและในส่วนที่สี่นะครับในส่วนสุดท้ายนั่นคือการจัดกิจกรรม Thai Fruit Global Thai Fruit Golden Month ในแต่ละประเทศต่างๆนะครับและการจัดกิจกรรมขายผลไม้ผ่านแพลตฟอร์มสำคัญระดับโลกด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางกรมนะครับจึงได้ขอเรียนเชิญนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนผู้ประกอบการไทยและชาวเกษตรกรไทยเกี่ยวกับผลไม้นะครับที่สนใจที่จะส่งผลไม้ไปยังตลาดต่างประเทศสมัครเข้าร่วมการสัมมนาครั้งนี้ได้นะครับแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง เก้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับหรือว่าทางสายด่วนได้นะครับที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหกเก้ ก้า สายด่วนตรงนะครับการค้าระหว่างประเทศนั่นเองชาวเกษตรกรท่านใดนะครับหรือว่าผู้ประกอบการท่านใดนะครับที่สนใจในการที่จะส่งออกเกี่ยวกับผลไม้ไปยังต่างประเทศเนี่ยก็ลองศึกษาข้อมูลดูดูครับว่ามีกฎระเบียบตรงไหนที่เราควรศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็มีกฎระเบียบไหนที่เราควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในการที่จะส่งผลไม้ไทยไปยังประเทศซึ่งผลไม้ไทยนะครับก็อย่างที่ทราบกันอยู่ดีแล้วว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจหรือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลขสำคัญนะครับที่จะทำให้พัฒนาธุรกิจหรือว่าการส่งออกประเทศไทยได้โตมากยิ่งขึ้นในทุกๆปีนะครับ ในส่วนของอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของกรมอนามัยนะครับที่มีการแนะหนึ่งร้อยสี่สิบสถาบันการศึกษานะครับในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครในการเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับปฏิบัติตามเจ็ดมาตรการเข้มทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ให้มีความพร้อมในการเปิดรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไซต์ขอให้ปฏิบัติตามเจ็ดขั้นตอนเข้มนะครับพร้อมย้ำนะครับนักเรียนครูบุคลากรในสถานศึกษาและผู้ปกครองนะครับยังคงต้องจำเป็นในการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคลทั้งหกมาตรการหลักและหกมาตรการเสริมนั่นเอง ด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าความพร้อมในการเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับภายใต้มาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ซึ่งกรุงเทพมหานครนะครับได้อนุญาตให้สถานศึกษานำร่องในพื้นที่จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบแห่งและสามารถในการเปิดภาคเรียน การเรียนการสอนนะครับตั้งแต่วันนี้หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปซึ่งขณะนี้นะครับเด็กนักเรียนนะครับอายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ประมาณ สามจุดสี่ห้า ล้านคนโดยในช่วงที่เปิดเทอมนี้นะครับขอความร่วมมือสถานศึกษานะครับเปิดเรียนแบบออนไซต์ให้ได้ปฏิบัติตามเจ็ดมาตรการอย่างเข้มข้นซึ่งมาตรการที่หนึ่งนั่นก็คือการประเมินความพร้อมนะครับเปิดภาคเรียนผ่านไทย Stop COVID Plus และรายงานติดตามการประเมินผลต่างๆด้วยเช่นเดียวกันในส่วนที่สองนะครับการจัดกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ small bubble นะครับหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มนั่นเองและให้จัดนักเรียนนะครับในห้องเรียนนะครับไม่เกิน ยี่สิบห้า คนและจัดเว้นระยะห่างนะครับระหว่างบุคคลนะครับอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรในส่วนที่สามนะครับการจัดระบบให้บริการอาหารสำหรับนักเรียนครูและบุคลากรในสถานศึกษาตามหลักมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการและในส่วนที่สี่นะครับการจัดการนะครับด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมให้ได้ตามแนวปฏิบัติด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษานั่นก็คือการระบายอากาศนะครับหรือว่ามีการระบายอากาศในอาคารการทำความสะอาดคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภคและการจัดการขยะนั่นเองในส่วนที่ห้านะครับคุณผู้ฟังการจัดทำ School Isolation แผนเผชิญเหตุและการซักซ้อมแบบเป็นระยะกรณีที่โรงเรียนมีการเปิดภาคเรียนแล้วพบผู้ติดเชื้อภายในโรงเรียนนั่นเองและในส่วนที่หกนะครับการควบคุมดูแลการเดินทางนะครับระหว่างบ้านกับโรงเรียน อย่างปลอดภัย และในส่วนที่ เจ็ด นะครับ จัดให้มีสคูลพาสนะครับสำหรับนักเรียน ครูและบุคลากร ด้านด้วยการประเมินตนเองผ่านไทยเซฟไทย โดยการคัดกรองนะครับและการสุ่มคัดกรองหาเชื้อนะครับโดยชุดตรวจ เอ ที เค รวมถึงประวัติในการรับฉีดวัคซีนนะครับตามเกณฑ์และการบริหารตามเกณฑ์และบริบทนะครับของพื้นที่ ซึ่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อกรุงเทพมหานครนะครับประกาศเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อไปนั่นเอง ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังแนวทางในการพิจารณาในการเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ในแต่ละจังหวัดนะครับจะพิจารณาจากสถานการณ์ตามบริบทแต่ละพื้นที่ในแต่ละชุมชนตำบลอำเภอหรือเขตเมืองนะครับของจังหวัดเมื่อสถานการณ์คลี่คลายนะครับในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่มีผู้ติดเชื้อในชุมชนให้โรงเรียนนะครับสามารถเปิดภาคเรียนได้ตามปกติแบบออนไซต์ตามภายใต้นะครับการปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโรคที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดมุ่งให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนั่นเองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังถ้าสถานการณ์ในพื้นที่นะครับควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับทั้งหมด ยี่สิบสาม จังหวัดและในพื้นที่ควบคุมสูงสุดอีก สามสิบ จังหวัดโรงเรียนสามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้โดยผ่านความเห็นชอบนะครับจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นการป้องกันนะครับตนเองในช่วงของการเปิดภาคเรียนขอความร่วมมือนะครับนักเรียนครูและบุคลากรในสถานศึกษาตลอดจนผู้ปกครองนะครับยังคงจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคลทั้งนี้นะครับต้องควรปฏิบัติตาม หก มาตรการหลักนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาล้างมือด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์คัดกรองอุณหภูมิร่างกายลดการแออัดและทำความสะอาดในบริเวณพื้นที่สัมผัสรวมนะครับและอีกหนึ่งนั่นก็คือการปฏิบัติตาม หก มาตรการเสริมนะครับนั่นก็คือการดูแลตนเองมีวินัยการใช้ช้อนส่วนตัวนะครับหรือว่าการใช้ช้อนกลางในการตักอาหารเช่นเดียวกันและในส่วนของการรับประทานอาหารแบบปรุงสุกใหม่อยู่ตลอดเวลาลงทะเบียนในการเข้าออกนะครับผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะและตรวจสอบบุคลากรนักเรียนนะครับกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากในพื้นที่เสี่ยงและกักตัวเองนะครับกรณีที่มีความเสี่ยงหรือว่าไปพบเจอกับผู้ติดเชื้อมานั่นเองนะครับ การปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับสถานศึกษาเองและก็ตัวผู้ปกครองและบุคลากรครูอาจารย์เองครับก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกันเพื่อให้สถานศึกษาเนี่ยได้มีความปลอดภัยให้กับนักเรียนและนักเรียนเองก็มีความปลอดภัยจากครูอาจารย์เพื่อไม่ได้นำเชื้อมาสู่ในสถานศึกษาหรือว่าครอบครัวของตัวเองนั่นเองนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับที่มีการชี้ระบบในการยืนยันตัวตนผู้รับบริการไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดมีการปรับปรุงเพื่อให้แนวการปฏิบัตินะครับใช้งานได้อย่างสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้งานได้ง่ายขึ้นลดภาระบุคลากรโรงพยาบาลป้องกันการถูกสวมสิทธิ์เพิ่มความรวดเร็วในการจ่ายเงินชดเชยค่าบริการและลดภาระการตรวจสอบหลักการจ่ายต่อไปนั่นเองนะครับ ทางด้านนางสาวสิริพันธ์เหมืองศิลป์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะครับหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกล่าวถึงแนวทางในการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าในปีที่จะมาถึงนี้นะครับระบบในการพิสูจน์ตัวตนก่อนรับบริการสาธารณสุขหรือที่เรียกว่า Authentication นะครับจะมีบทบาทมากที่ขึ้นซึ่งทางสปสช.นะครับอยากชี้แจงนะครับในส่วนของบริการต่างๆเข้าใจว่าระบบนะครับไม่ได้มีความยุ่งยากอย่างที่คิดทางสปสช.นะครับพยายามปรับปรุงระบบให้ง่ายลดภาระบุคลากรโรงพยาบาลเพิ่มความรวดเร็วในการจ่ายชดเชยค่าบริการและลดภาระในการตรวจสอบหลักการจ่ายได้มากยิ่งขึ้นทางด้านนางสาวสิริพันธ์ยังได้กล่าวอีกนะครับว่าโดยทั่วๆไปนะครับการใช้ระบบของ Authentication นะครับนั่นก็คือการพิสูจน์ยืนยันตัวตนซึ่งสามารถใช้ได้ในหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรประชาชน Password ลายนิ้วมือหรือว่าม่านตานะครับรวมทั้งนะครับการยืนยันตัวตนแบบผสมผสานหรือว่าที่เรียกกันว่า two factor authen นั่นเองนั่นก็คือแทนที่จะใช้ในการยืนยันตัวตนหนึ่งแบบก็ใช้วิธีอื่นนะครับมาเป็นเงื่อนไขร่วมด้วยเพื่อให้เป็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและใช้บัตรประชาชนรวมถึงนะครับลายนิ้วมือนะครับหรือว่าในการใช้เบอร์หมายเลขโทรศัพท์กับบัตรประชาชนนั่นเองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังในส่วนของสปสช.นะครับจะมีการยืนยันตัวตนในสองส่วนนั่นก็คือถ้ามีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับผู้รับบริการสามารถยืนยันตัวตนผ่าน ไลน์ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันที่สปสช.ได้นะครับโดยหน่วยบริการในการพิมพ์ คิว อาร์ Code สำหรับบริการนั้นๆแล้วให้กับผู้บริการนะครับสแกนเมื่อสแกนแล้วนะครับจะได้นะครับตัวโค้ดนะครับไปแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ได้ดูนะครับว่าเป็นผู้รับบริการตัวจริงโดยเป็นการตรวจสอบสิทธิ์ในลักษณะนี้นะครับสามารถจะกระจายตาม station ต่างๆของหน่วยบริการได้อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังในการใช้บริการหรือว่าการใช้งานในครั้งนี้นะครับต้องมีการลงทะเบียนนะครับก่อนหนึ่งครั้งจากนั้นนะครับครั้งต่อๆไปก็จะสามารถสแกน คิว อาร์ Code สามารถรับโค้ดได้เลยนั่นเองขณะนี้นะครับคุณผู้ฟังที่มีส่วนหนึ่งหากประชาชนนะครับไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวหน่วยบริการใช้ระบบแบบใหม่นี้นะครับที่ทางสปสช.ได้ออกแบบไว้มายืนยันตัวตนอีกหนึ่งช่องทางได้ซึ่งในระบบแบบใหม่นี้นะครับทางสปสช.ได้ปรับลดขั้นตอนให้ง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นลดขั้นตอนการขอพินโค้ดนะครับจากกรมการปกครองเนื่องจากนะครับเป็นการตรวจสอบข้อมูลจากบัตรประชาชนทำให้ขั้นตอนยืนยันการตัวตนนะครับง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังทางสปสช.เนี่ยยังปรับปรุงระบบให้ง่ายต่อการบริการจากเดิมนะครับที่สามารถขอรหัสผ่านได้นะครับที่รับบริการแต่ประชาชนหนึ่งคนครับอาจมารับหลายบริการดังนั้นนะครับจึงพัฒนาฟังก์ชันนะครับบันทึกล่างสามารถเซฟบันทึกก่อนแล้วมาเติมข้อมูลทีหลังได้เช่นเดียวกัน โดยสามารถยังดูข้อมูลนะครับรายงานทั้งหมดนะครับจากการที่บันทึกไปแล้ว และในส่วนของกรณีเด็กนะครับบางคนที่ไม่มีบัตรประชาชนก็ยังมีฟังก์ชันนะครับเพิ่มเติมนั่นก็คือสามารถใช้เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ข้อมูลจะแสดงขึ้นมานะครับว่าใครเป็นใคร แต่ไม่ต้องยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะครับด้วยการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนั่นเอง ทางด้านสปสช.นะครับมีการลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะครับแล้วก็การติดตามผลในการใช้งานระบบเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนแบบใหม่ โดยศึกษาจากกลุ่มคลินิก หรือว่าหน่วยบริการขนาดเล็กนะครับที่เป็นจิตอาสาในการตรวจคัดกรองแบบ เอ ที เค ให้บริการแบบ Home Isolation หรือว่าการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่บ้าน พบว่านะครับเจ้าหน้าที่ที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน สามารถเรียนรู้และใช้งานได้จริงภายใน ห้า นาที ถือว่าเป็นมิตรกับเจ้าหน้าที่อย่างมากนะครับ โดยระบบดังกล่าวนะครับไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด ขอให้ลองดูก่อนนะครับ ถ้ามองในมุมกลับนะครับ จะไม่ทำให้เป็นภาระของโรงพยาบาล เพราะว่าถ้ามีผู้มารับบริการนะครับร้อยคน ถ้าให้บริการประชาชนยืนยันตัวตนทั้งหมด ก็ใช้ระยะเวลาเป็นเวลานานด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งระบบต่างๆที่ทางสปสช.เนี่ยได้มีการคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นการลดขั้นตอนในการยืนยันตัวตน แล้วก็เป็นการพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสวมสิทธิ์ ใครที่ไปใช้บริการดังกล่าวนะครับ ก็ควรที่จะโหลดมาใช้ หรือว่าปฏิบัติตามที่ทางสปสช.ได้กำหนดเพื่อเป็นการลดขั้นตอนต่อไปด้วยนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าว สำหรับวันนี้ผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงาน ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ